เจ้านายน้อยตื่นเต้นสุดๆ วันนี้พ่อกับแม่พามาตลาดนัดครั้งแรก ในชีวิตเสียงเพลงลูกทุ่ง ดังแว่วมาแต่ไกลกลิ่นหอมของอาหารลอยมาแตะจมูกสีสันของเสื้อผ้าของเล่นทุกอย่างดูน่าตื่นตาตื่นใจไปหมด เจ้านายน้อยกุมมือพ่อไว้แน่นดวงตากลมโตมองซ้ายมองขวาไม่หยุดเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นมือเล็กๆก็หลุดออกจากมือพ่อ เจ้านายน้อยตาโตตกใจสุดขีดพ่อกับแม่หายไปไหน เสียงเพลงเสียงคน ดังอื้ออึงไปหมดน้ำตาเริ่มคลอเบ้าตลาดนัด ที่แสนสนุกเมื่อครู่กลายเป็นดินแดนที่น่ากลัวขึ้นมาทันที เจ้านายน้อยพยายามตะโกนเรียกพ่อกับแม่แต่เสียงเล็กๆถูกกลืนหายไปในเสียงจอแจของผู้คน แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นตุ๊กตามีสีน้ำตาลตัวใหญ่วางอยู่บนกองเสื้อผ้าเจ้านายน้อยจำได้ แม่บอกว่าจะซื้อให้หลังจากกินข้าวเสร็จต้องอยู่ใกล้ๆแน่ๆ หัวใจเล็กๆ เริ่มมีความหวังเช็ดน้ำตาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้ววิ่งไปทางตุ๊กตามีทันที และแล้วเจ้านายน้อยก็เจอ พ่อกับแม่กำลังต่อราคาเสื้ออยู่ไม่ไกลหน้าตาพ่อกับแม่ดูตกใจมากที่เห็นเจ้านายน้อยวิ่งมาคนเดียว เจ้านายน้อยโผล่เข้ากอดพ่อแน่นน้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบแก้มการผจญภัยเล็กๆ ในตลาดนัดครั้งนี้สอน ให้เจ้านายน้อยรู้ว่าถึงจะหลงทางแต่ถ้าไม่ยอมแพ้ก็จะเจอทางกลับบ้านเสมอ และที่สำคัญตลาดนัดสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย